กระดาษเปล่าตรงนั้นน่ะ
ในซองนั้นกระดาษเปล่า อ่ะแล้วเราไม่ได้ให้ข้อมูลฝ่ายค้านไหมคะ
ไม่ได้ให้คุณจะต้องคิดว่าผมเป็นใครสิ
คลิปนี้ผมชวนเพื่อนพ้องน้องพี่มาพูดคุยวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ ภาพตามอินโฟกราฟิกนี้ที่บอกว่า ศุภณัฐ มีนชัยนันท์ซัดรัฐบาลบริหารตามมีตามเกิด โวยไร้ทิศทางแก้ปัญหาฝุ่นพิษ อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่สส พรรคประชาชนปัจจุบันนี้ วิจารณ์รัฐบาลว่าบริหารตามมีตามเกิดครับ แต่ถ้าให้ผมมองว่าฝ่ายค้าน มากกว่าที่จะค้านตามมีตามเกิดครับ ค้านตามมีตามเกิดในเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยในรายละเอียดกันตรงนี้ครับ แต่บอกก่อนว่าผมไม่ได้พูดเรื่องฝุ่นพิษครับ ผมจะพูดเรื่องตามมีตามเกิด ซึ่งผมมองว่าฝ่ายค้าน มากกว่าที่จะ ค้านตามมีตามเกิดมากกว่ารัฐบาล พูดอย่างนี้แล้วด้อมทั้งหลายอาจจะมองว่าผมอวยรัฐบาลมาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมผมจึงพูดเช่นนี้ครับ ที่ผมบอกว่าฝ่ายค้านค้านตามมีตามเกิดนั้นก็เนื่องมาจากที่ผ่านๆมาครับ ฝ่ายค้านมักจะโจมตีรัฐบาลหรือว่าสร้างวาทกรรมมาบูลลี่มาขิงรัฐบาลมากกว่าที่จะมีหลักฐานมา จับผิดหรือว่ามา อภิปรายรัฐบาลครับ และหลายเรื่องที่ผ่านมาครับ แต่ผมคงไม่สาวไปไกลขนาดนั้น ผมอยากจะชวนคุยเรื่องล่าสุดนี้ครับ ที่ ฝ่ายค้าน จะอภิปรายซักฟอกรัฐบาล แล้วก็จะโยงไปซักฟอกอดีตนายกทักษิณด้วยตามภาพที่ผมแนบมาให้ชมนี้นะครับ แล้วในภาพนั้นบอกว่า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทมอบซองข้อมูลที่จะให้ ฝ่ายค้านหรือว่าพรรคประชาชนอภิปรายซักฟอก รัฐบาลและซักฟอกมาถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรครับ ตามภาพตามคลิปที่แนบมาให้ดูตรงนี้ แต่หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทออกมาพูดว่าที่ให้วันนั้นให้ซองเปล่าไป แล้วก็บอกเหตุผลในการให้ซองเปล่าไว้ ดังนี้ครับ
กระดาษเปล่าตรงนั้นน่ะ
ในซองนั้นกระดาษเปล่า อ่ะแล้วเราไม่ได้ให้ข้อมูลฝ่ายค้านไหมคะ
ไม่ได้ให้คุณจะต้องคิดว่าผมเป็นใครสิ
อา
ผมไม่ใช่รองสารวัตรผู้การนะผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้เรื่องสำคัญสำคัญความลับทางราชการผมจะเอาไปให้ใครเล่า
อืม
ผมไม่ควรให้
อืม
เข้าใจไหมผมให้ต้องต่อปชต่อศาล
ค่ะ
นะต่อแพทยสภาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้เขามีหน้าที่และอำนาจ
เออ
แล้วผมจะมาให้เลอะเทอะอย่างนี้ได้ยังไง
เออ
นะแต่ขอแล้วอยากถ่ายรูปแล้วถ่ายก็แค่นั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรนี่
อ้าวแล้ววันนั้นเรายื่นในความหมายอะไรคะ
นะก็ทำเป็นกิมมิคเล่นว่ามีการยื่นเพื่ออย่างงู้นอย่างนี้แค่นั้นเอง
แล้ว เออ
เข้าใจไหม
ค่ะ แล้วเราได้ให้ข้อมูลกับทางฝ่ายค้านเขาไหมคะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถูก ถ้าถามบางนี้พูดตรงๆเลย
ค่ะ
ผมให้ไปทำไมไงไปให้เขาพรรคคะแนนก็มีเขาก็มีคะแนนแล้วผมพรรคผมไม่มีคะแนนเหรอ
อืม
ผมไม่โง่อย่างนั้นหรอก
อืม
หัดคิดกันบ้างดิ
ค่ะ
ฟังเหตุผลของการให้ซองเปล่าไปของ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ แต่หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทพูดเช่นนั้นแล้ว หัวหน้าพรรคประชาชนเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็ออกมาพูดว่า
ไปที่วันนั้นคุณเสรีพิศุทธิ์มายื่นนะครับข้อมูลที่การประชุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยอันนี้ผมก็ขอสื่อสารตรงไปตรงมาว่าจริงๆก็เกิดจากการประสานงานนะครับผ่านคุณหญิงสุดารัตน์นะครับซึ่งทั้งสองท่านเองก็เป็นผู้ใหญ่ในฝั่งการเมืองนะครับแล้วก็ในตัวซองที่ยื่นให้กับพวกเราเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ซองเปล่านะครับแล้วก็ข้อมูลข้างในเนี่ยจะใช้ได้มากหรือน้อยวันนั้นก่อนหน้านั้นก็มีการพูดคุยกันว่ายังไงก็ตามจะมีการประสานการให้ข้อมูลหลังบ้านนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลของผู้ใหญ่ในโลกการเมืองทั้งสองท่านนะครับที่พวกตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าเราเองก็เปิดกว้างให้เกียรติในการทำงานซึ่งกันและกันนะเพราะนั้นเนี่ยการที่ออกมาพูดว่าเป็นการยื่นซองเปล่าให้กับพวกผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าในความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเขาคงไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการประสานกันเขาก็ยืนยันว่าจะให้ข้อมูลกับพวกเราเหมือนกันครับ
คงไม่กล้าทำอย่างนั้นตามภาพที่ให้ดูนี้นะครับแต่สรุปแล้วก็คือ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทให้ซองเปล่าจริงๆน่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะท่านก็ยืนยันด้วยปากท่านเองว่าท่านให้ ซองเปล่าจริงๆแล้วท่านจะเก็บไว้ โชว์ผลงานของท่านเองอะไรประมาณนั้นนะครับตามคลิปเสียงที่ผมให้ฟังแล้ว ตรงนี้แหละที่ผมมองว่าฝ่ายค้าน ค้านตามมีตามเกิดไม่มีข้อมูลที่แท้จริงครับ รอข้อมูลจากคนอื่นหรือว่าจากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทยื่นให้นี่แหละ แต่หลังจากนั้นเหมือนกับว่า พรรคฝ่ายค้านนี่กำลังหาทางลงครับ หาทางลงก็คือ เรียกร้องให้รัฐบาล หรือว่านายกยุบสภาครับ ทั้งที่มีไทม์ไลน์เรื่องที่จะซักฟอกรัฐบาลแล้ววันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ แต่ไปไปมามา พรรคฝ่ายค้านก็หาทางลงซะเองโดยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรียุบสภาครับ อ้างเหตุผลที่บอกว่าสภาล่ม2วันนั่นแหละครับล่มวันไหนบ้างก็คือวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ในการอภิปรายจะประชุมอภิปรายเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วสภาล่ม2วันหลังจากนั้นฝ่ายค้าน โดยหัวหน้าพรรคประชาชนก็ออกมาเรียกร้องให้ นายกรัฐมนตรียุบสภา แต่ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นการหาทางลงของพรรคฝ่ายค้านมากกว่าเพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เรื่องชั้น 14 ที่เป็นภาพข่าวมาก่อนหน้านี้ครับ แต่หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทออกมาพูดว่าซองที่ให้วันนั้นเป็นซองเปล่า มันก็อาจจะทำให้พรรคฝ่ายค้านเกิดความไม่มั่นใจ หรือว่าไม่รู้จะเอาข้อมูลที่ไหน มายื่นอภิปรายซักฟอกนั่นแหละครับ ก็เลยหาทางลงโดย โยงไปถึงเรื่องสภาล่ม2วันนั้นมาให้เป็นเงื่อนไข ให้นายกรัฐมนตรียุบสภาครับ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าฝ่ายค้าน ค้านตามมีตามเกิดครับ ไม่มีข้อมูลที่จะค้าน ตอนแรกเหมือนกับว่าจะมี แต่พอพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท เก็บข้อมูลไว้เองครับ ฝ่ายค้านก็เลยไม่มีข้อมูลที่จะอภิปรายกันนั้นหรือ แล้วก็เลยหาทางลงในลักษณะที่อยากให้นายกรัฐมนตรียุบสภา แต่ผมว่านายกรัฐมนตรีหากนายก รัฐมนตรียุบสภาจริง ผมว่าก็จะเข้าทางฝ่ายค้านอีกแหละครับ เข้าทางตรงไหนก็คือฝ่ายค้านก็จะเอามาตีกินว่านายกยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายของฝ่ายค้าน ทั้งที่ฝ่ายค้านไม่มีข้อมูลที่จะอภิปราย แต่เรียกร้องให้นายกยุบสภา หากว่านายกยุบสภาก็จะเข้าทางฝ่ายค้านอีก หาว่ารัฐบาลยุบสภาหนีการอภิปรายของตนเอง ทั้งที่ตนเองไม่มีข้อมูลครับ พูดง่ายๆคือจะตีกินอีกในเรื่องนี้นะครับ ผมจึงมองว่า ฝ่ายค้านค้านตามมีตามเกิดครับ ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรที่พอจะเป็น หลักฐานยืนยันชัดเจนได้ว่าที่จะยื่นซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ 27 นั้น มีเหตุมีผลมีหลักฐานตรงไหนครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับว่า กำลังหาทางลงโดยเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภานั่นแหละครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าฝ่ายค้านค้านตามมีตามเกิดครับ ผมพูดมาประมาณนี้ ก็คิดว่าด้อมทั้งหลาย FC ของพรรคประชาชนฝ่ายค้านทั้งหลายก็คงจะไม่พอใจอยู่นั่นแหละครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะแย้งผมเรื่องนี้ว่าคอมเมนต์เรื่องนี้ก็เอาหลักการเหตุผลมาพูดมาคุยกันก็แล้วกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีข้อมูลมีคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ สมกับเป็นการเมืองใหม่ครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ หรือมีข้อคิดเห็นมีคอมเมนต์ดีๆก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมานะครับ ขอบคุณครับ